สวัสดีครับผมสวัสดียามแลงนะครับพี่น้อง วันนี้ผมก็ได้มานะครับ มาดึง ท่อนะครับผม ดึงท่อเมนนะครับเพราะว่า สั่งท่อเมนใหม่มานะครับพี่น้อง นะครับวันนี้ก็มาลากท่อนะครับผม เป็น ท่อเมนนะครับ ท่อเมนใหญ่นะครับ นี่เลยนะครับลากท่อนะครับผมออกจากตู้ออกจาก รถพ่วงนะครับ เป็นท่อเมนนะครับผม ท่อเมนหน้า8นะครับ เป็นท่อเมนหน้า8นะครับผมสลับไว้ ฝั่งท่อฝั่งสายน้ำไปทางสวนนะครับ ซึ่งเขาเฮ็ดได้ดีมากนะครับผม เพราะว่าผมขึ้นร่องเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าต้องฝังท่อนะครับผมฝังท่อข้างในนะครับแล้วก็ต่อเบเนตขึ้นมานะครับผม แล้วก็ ปล่อยน้ำมานะก็คือเปิดใช้ในสวนได้เลยนะครับ โอ้ครับสุดยอดเลยครับบ้านเขานะครับผม บ้านเมืองเขาดีหลีครับผมพี่น้อง สุดยอดครับ เดี๋ยวครับไกลๆมาครับพี่น้อง นี่นะครับ สามเส้นนะครับพี่น้อง เส้น ครับ เส้นนี้ยาว50 เมตรนะครับผม ผมดึงไว้3เส้นนะครับ50 เมตรเท่าไหร่นะครับผมก็ บอกว่าคำไปชิมนะครับ คำไปชิมเมตรครับน่าจะน่าประมาณ ว่ามันยาวครับพี่น้อง โอเคครับ เราจะถอดนะครับอันนี้ ไม่ได้ ดึงมา3เส้นนะครับพี่น้อง นี่จะเป็นเส้นที่2นะครับผมหลังจากที่ ดึงเส้นนึงเรียบร้อยนะครับที่ส่วนก่อนนะครับอันนี้ก็มาส่วนใหม่นะครับผม ท่อเป็นท่อนะครับท่อหน้า8นะครับผม คือกันนะครับ ยาวเกินครับพี่น้องคุณเนาะยังบ่สุดเลยครับ ยาวขนาดเลย เสือกไปส่งเพื่อนก่อนครับบัดนี้ เอาเสือกเขาเจ้ามาดึงนะครับ เป็นท่อหน้า8นะครับ ท่อใหญ่นะครับผม ท่อเมนนะครับ ก็ได้มานะครับผมก็มาดึงร่องให้เขานะครับดึงร่อง GPS ให้มันตรงๆนะครับบัดนี้ก็ให้จ้างเขาเอารถ JCB นะครับมาจกนะครับบัดนี้จกแล้วก็ฝังลงไปประมาณ 1.20 เมตรนะครับ ลึกประมาณ1.20 เมตรนะครับผม1.20 เซนติเมตรนะครับ เพราะว่า เวลาต้องเผื่อไว้นะครับเพราะว่าเขาต้องมาไถนะครับไถหัวหมูนะครับหัวหมูลึกไปประมาณ50 60 70 เซนนะครับ เพื่อบ่ให้มันถึกท่อตัวนี้นะครับท่อตัวนี้ต้องฝังลงข้างในนะครับ ต้องใช้ JCB ขุดนะครับขุดแล้วก็ฝังลงไปข้างในนะครับ แล้วก็ต่อขอขึ้นมาครับต่อขอขึ้นมาเป็น หัวจ่ายน้ำนะครับ นี่ครับนี่คือส่วนนะครับผมที่ผมมาดึงร่องไว้เรียบร้อยนะครับ โอ้เด่นครับพี่น้องโคตรละ ผมมาดึงร่องไว้นะครับ ส่วนนี้อยู่ที่200ครับ60ไร่นะครับผม จริงมัน500นะครับ530ไร่นะครับแต่แบ่งกันนะครับผม แบ่งกันคนละครึ่งนะครับ แต่ก็บ่ครึ่งเลย5ขาดอยู่5ครับ ขาดอยู่5ไร่นะครับก็เลยบ่เอา ก็บ่ขาดพอดีเลยเนาะพอดีครับ นี่ครับพอดีเป๊ะเลย นี่นะครับผม เป็นทาเสื้ออยู่ครับ เป็นรถมาส่งท่อนะครับพี่น้อง นะครับผม ก็จะได้ เพื่อรถเพื่อนติดนะครับก็เลยไปดึงให้ครับผม เพื่อรถเพื่อนติดนะครับ เอารถ18ล้อนะครับนี่แหละคนที่มันติดนะครับ ยังได้ดึงไปอยู่ อันตรายนะครับ ใส่เกียร์สโลว์ดีครับพ่อ ไหวไหม ไม่ไหวก็ดึงนะครับ <laughs> ต้องดึงครับ ไปได้อยู่ไปได้อยู่ แลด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  นี่ครับเป็นกรงล้อไปนี้นะครับผม ล้อไปนี้นะครับ สำหรับส่งท่อนะครับนี่ครับขึ้นมาส่งได้เลย ที่สวนเลยนะครับ บนนะครับล้อบูดนะ ไหวบ่น้อย ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม ถ้าไม่ไหวบอกนะจะดึงให้ เพราะมันสั่นนะมันเป็น โนนขึ้นนะครับ ไม่ต้องห่วงมาจมมาเลยค่อยมีรถไถอยู่ ค่อยดึงให้ ดีครับคนนี้ดีครับดีคนที่มันมาส่งท่อนะครับโบโวยวายนะครับ เราก็ท่านะครับ จวดเลย โอ้ เสียงสั่นนะครับ ว่านะครับมันนักครับเนาะแต่บอกกงล้อนักเป็น ก็ได้ตันนะครับพี่น้อง สวยครับสวยมากๆเลย โอเคนะครับ